มันสู้เลย
ก็เพลงที่มันมันกว่านี้เพลงอะไรล่ะเพลงมันกว่านี้
ไฮไลท์อายุ เฮ้ยเอาจักรจันทร์ออกไปดิเฮ้ยกูรำคาญว่ะ ต่อ
ตึงวะเนี่ย ตึงกันมากวะ
มันตึงมันตึงเชื่อผมมันตึงน่าจะนัวนะ
ยิ่งกว่าปลาร้า
แสดงว่าพี่ก็เล่นไฮไลท์เหมือนกันนะเนี่ย
พี่ไม่ได้เล่น
ไอ้เหี้ยกูปรับปุ่มใหม่แบบเออชิบหาย
เอา เฮ้ยโอ้โหวอลไม่ติด
นั่นไงกูว่าแล้ว
วายติด โอ้ยอีวอลไม่ติดเลย
ไล่มันออกไปนะ รำคาญชิบหาย
เออขอแตก
เหลือมึงตกอ่างน้ำบ่ล่ะ แกงบ่อ่างน้ำไม่มีอ่างป่าใช่ป่ะ ยังแกงดิมึง เยสเอาเรื่องว่ะ ดูดิเขาเติมกันชิบหายให้อะไร
เอาไอ้เหี้ย
ถึงใต้นะเดี๋ยวเลย ตายแล้วเจอกระถิ่นเอามุมใจเนาะ
วาย
เอ๊ะตึงเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเล่นในคอมนี่
ไม่ได้เล่นในคอมโทรศัพท์
เอ๊ะไม่ใช่เสียงคีย์บอร์ดนะเนี่ย
ไม่ไม่ใช่เสียงคีย์บอร์ด
นั่นนะนะ
ไอ้เหี้ยโอ้ยบอลไม่ติด
ไม่ต้องโกหกผมพี่ทำไมพี่เล่นผิวจุงอ่ะ
บ้าในในโทรศัพท์
คีย์บอร์ดคีย์บอร์ด มึงมาเสียงของถาฟังเสียงนี้เดี๋ยวแบบ นั่นนั่นเห็นนะ นั่น
แน่แน่แน่
โอ้เขาต่อ ยผม
แน่ เออจบแล้ว
แสดงว่าพี่เล่นในคอมนะเนี่ย
แหน่ไม่เชื่ออีกในโทรศัพท์
โกหกผมไม่ได้
เสียงปุ่มมันดังตั้งเสียงปุ่มไว้ไง
เอามาเอามาตาแรกเปิดเกมมาก็ลืมมาไม่ได้เอาคืนเอาคืน
ถ้าถ้าตั้งเสียง
ฮะ
ถ้าตั้งเสียงผมอยากของ
ปุ่มทิศปุ่มทิศเดิน เดินหน้า W ถอยหลัง S ซ้าย ยังวะ A A แล้วก็ขวา D เออ ประมาณเนี้ย แล้วก็ ซับปืนแล้วแต่เลย จนมาซับมูปุ่มอย่างที่เห็นแต่หนึ่งสองสามแล้วก็ เอียงก็เป็น
เออ
อ่า อ่ะ
เอาตีได้บอลเนี่ย หัวแตก
นั่นนั่นคืออย่างนั้น
ยังไงยังไง
เออ
คู่นั้นยังไง
ตัวผมแตกอ่ะ แม่งมึงก็ตั้งไอ้วอถอยอย่างเดียวเลยเว้ย
นั่นคืออย่างนั้น
จะใกล้เลยทำไรวะ
คือมาทำลาย
รออยู่ห่าง
อยากรู้ว่ามันดีไง
ๆเออ เจ็บ
นี่มันทำไรเงี้ย
เอา
โอ้
อย่างวะ
บ่โดน งัดบ่ขึ้น
เออเออ
อืม แต่ว่าพี่มาแบกนี่ตึงเกิน
ฟุกฟุกจัดเลย
ดึงไม่ขึ้นเลยมา ผมยิงเลยขึ้นตอนนี้
เต้นรอชิวเกิน น้อยเอาจริงใช่ไหม ไม่ไหวแล้วนะ
ดูดูเสียงเหรียญในคอมโอ้โหกูยังชอบเลยวะบอกว่าเหรียญในโทรศัพท์
โทรศัพท์โอ้เสียงมันเสียงมันเหมือนคีย์บอร์ดเฉยๆ
ยังเหมือนคีย์บอร์ดอยู่เลยก็มีนะเว้ยคนเรา
<laughs>
พี่ดันข้างให้ผมเล่นกลางเอง สงสัยดันข้างหมดว่ะน่าจะนัว
โอ้ไปไปข้างนู้นหมดเลย
เฮ้ย เริ่มเปิดมากก็กูหายเลยนะ
เอา
อยู่กับพี่มีกี่ตัว
หัวเตียกหัวเตียกหัวเตียกไปดี
อีกหนึ่งตัวล่ะโอ้ผมพอผมพอ
เอาเอาเอาเลยเอาเลย
มันจะสั่งสั่งอะไรเนี่ย เกาะแตกปั๊มยาก็เลยกูบอกสนั่นแหละไอ้เหี้ยก็กูหายเนาะ
นี่ก็ ไม่ต้อง
ผมว่าผมจะเติมก่อนนะค่อยลงเล่น
เอ็ม เค คืออะไรนั่นดิ เอ็ม เค คืออะไรวะ สวย
ไม่เห็นตึงดังปากเลย
เย้
บอกแล้วถ้าจังหวะดันนะไอไหนไอไหนมันเป็นคนถอยนะมันก็ กับดักอ่ะมันก็ได้เปรียบอยู่แล้วพี่
แม่นแล้ว
เชื่อผมปะ
เชื่ออยู่เชื่ออยู่
ในบ้านเวลาผมดันไปผมหัวแตกทุกทีอ่ะ ถ้าซองควงดีแท็กนะบอกเลยไม่ได้แดกผมสักตัว แต่กินมันหมดอายุไงผมเล่นวันนี้กับรุ่นพี่อยู่โรงเรียน
ร้านอาหาร เอ็ม เค ใช่อร่อยเลย เอ็ม เค อร่อยเลย
ฮะ อะไรพี่
ไม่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  ไม่มีอะไร เฮ้ย เย็ด
ว่าเปิดโคโน่ด้วยปะ
เอาเฮียกดผิด
งานทอเลยจ้ะ
ฮะ
งานทอเลยจ้ะป่ะ
ผมก็
เรื่องของเรา ไม่ตายหน้าไป
เออ
มาหน้า
ยังจะของอยู่ข้างแต่ไหนมันเป็นเจ๊หรอบอก เรื่องข้ามือเลย
เฮ้ย ยังไง
หมวกเอฟข้าวมุ้ยกูเหรอมึง
ยืมนะ
เล่นลุมเลยเหรอจะเล่นลุมเลย
ยืม
เออ เฮ้ยขอขอขอ
แต่ความมากคือของคนหลัง
เอา
โอ้โห
อะไรครับเนี่ย
จัดวะ แต่ยักษ์ตัวไปไหมครับ
มันไหนมาดีเลย มันบอกแล้วมันมีคำสีบอก
เอาสักประมาณเท่าไหร่ดีพี่เจ็ดหนึ่งก็ดูน่าเกลียดไปเนาะ
โอ้ยมันเกินอย่างเขาเกิน
เอาประมาณสัก เจ็ดสามเจ็ดสี่อะไรเงี้ยก็พอเนาะ
เออเดี๋ยวมันเจ็ด
เอาประมาณเรานำไปสักประมาณห้าเกมก่อนแล้วค่อยเอาคืน
อืมกลัวจะกลับมาไม่ได้นะ กลัวมันจะกลับมาไม่ได้เลย
เฮ้ย อย่าไปกลัวผมน่ะตึงสุด
<laughs> เย็ดเย็ดเย็ด
เจ็ดไม่ใช่หรอก ใจตึงอ่ะ
เห็ดตายมาหลายรายแล้วนะพูดอย่างเงี้ย
ผมบอกแล้ว ตีทรงมีอะไรผมไม่เซียนหรอกแต่ถ้าเป็นอันเนี้ย
พูดเลยแหละ
ดันดีครับ
บ่เบื่อดูดีเลย
ดันดีครับ ดันดีครับ
อืม รู้ไป
ดันดีครับ
บอกบอกคุณรู้บอก
<laughs>
จะมาได้กูไปอยู่เนี่ย
เอ๊ะ
บอก
เปิดโคตรหนูเนาะ ไอ้เหี้ยวันเนาะ
โอ้เล่นเปิดเล่นเปิดโคโน่อีกแล้ว ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย สวย
ไม่เท่าไหร่ก็บอกแล้วเล่นอย่างนี้ก็
โอ
หาไปเล่นใหม่เด้อ
้ย <laughs> เจสให้หัดเล่นใหม่ด้วย อย่าไปหยอง
ไปมาวะ พี่นนท์ วลู หลายเปอร์เซ็นต์ พี่นนท์ พี่นนท์ บ่แม่นว่าไอ้เตะปากเหรอ ฮะ เออวะ ต่อต่อเอาหมอไปเก็บ
ไปแล้วพี่โอเคครับไหมไม่ไม่ ทำไมปาก
เสียงพี่เหมือนดำซ่านะ
ใครนะเหมือนใครนะ
ดำซ่าดำซ่าพี่ดำนักแข่งโอ้โหตัวพี่ชายกูสองตัวเลยวะ
ใครวะ
ปันนะเปล่าน้อง
เฮ้ยโอ้โหโดนหัวเม็ดนึง
หมวกหลุดนะ ปันนะเปล่า ดันหน่อยดันหน่อยโหลดันหน่อยดันหน่อย เฮ้ยอย่าสองเม็ดดิอย่าสองเม็ดดิพี่ชาย ปั่นนะเปล่าวันนะเปล่า
ใครใครใคร
ตึงเปล่าตึงเปล่า
ใครสองเม็ด
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงพี่ยิงมันยิงออกสองเม็ดอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เม็ดเดียวเม็ดเดียว เฮ้ยเฮีย
ถอยก่อนถอยก่อนพี่ถอยก่อน วันนะเปล่าไอ้ห่าเกาะหายไปเลยเนี่ย
พี่คือเหลี่ยมเหรอ
ยิงกูเท่ากับลูกกะหรี่อะถ้ายิงเข้าช่องอะ
เฮ้ยโอ้ย ได้ไฮไลท์เลย
วิ
เฮ้ยไฮไลท์มาแล้วหนึ่งหัว
โทษทีครับผมมาตัวผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษ
เอาแล้วมันปั๊มยาแล้ว
ปล่อยมันปล่อยมันเดี๋ยวผมเก็บเองโชว์ตึงเลยไอ้พวกเนี้ยมันต้องสั่งสอนแดงแดงเออ
เออ เออต้องมันต้องสั่งสอนต้องสั่งสอน
ต้นดำไงอยากรู้ว่ากูถอ
เดี๋ยวก็ไอ้ขี้
เขามาหาแม่ ไม่เกี่ยวกูถอ
เอากูถอดได้ว่าออกไง
โนเนีย
โอ้อะไร นี่ไง
โนเนีย
ดาเล่น
นัวเนียนัวเนีย
เล่นเหลี่ยมเลย โทษทีครับโทษทีตัวแต่ขอโทษด้วย ไม่เห็นตึงดังปากเลยพวกเนี้ย
เย้
damage ห่างกันแค่ไม่เท่าไหร่เองพี่
แล้วก็
อื้อหือ
เดี๋ยวผมเก็บเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอก่อนพี่
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ให้เขาดันขึ้นมาเนาะ เพราะว่าไอเด็กนี้ทำไมมันจะตึงจังวะ เหมือนอ้อมอ้อมอ่ะ
เอาหัวแตก เฉย เฉยเลยเฉยเลย
เป็นเพื่อนนี่นะ
อีกตัวหนึ่งอ่ะ
นั่นนั่นไงนั่นไง
ผมพอผมพอ
ไฮไลท์ต้องมาไฮไลท์ต้องมา
เริ่มอยู่
สวย
มันไม่เห็นอะไรเลยวะพี่ เพราะเออผมว่า เอ็ม ห้าร้อยดีกว่าไป
อื้อหือ
เนาะ เอ็ม ห้า
เอ็มห้าร้อยเลยเหรอ
เอาทิ้งให้หมดเลย
เอ็มห้าร้อยเหรอ
ลูกตรงลูก
โอ้โห
เอ็ม ห้าร้อยพอ
เล่นเล่น
ต่อชีวิตให้พวกเขาหน่อย
เล่นไม่เป็นเลยนะเอ็มห้าร้อยเนี่ย
เอ็มห้าร้อยพอ เสร็จก็ได้ เอาปืนพวกลูกซองอะไรทิ้งให้หมดพี่เราจะเล่นแค่พกพอ
เย็ด นะ
วิดีโอนะ
เลย
เอ็ม ห้าร้อยพอเด้อพี่
เล่น
เล่น
เล่นดีเซิร์ต
ได้ ไม่เห็นตึงดังปากเลยวะ
เฮ้ย
ดู
เออเออแต่
มึงดู
เออ เออ Desert ก็หอแตกได้นะจ๊ะ
เดี๋ยวเอาให้ขอ
โอ้เพิ่งเล่น
พี่ออกวงเลยพี่พี่ออกวงเลยผมขอหนึ่งหนึ่งกับอันนี้
เย็ด อะไรเดี๋ยวพี่ยืนรอก็ได้ อ่า
มีมีหลายรอบอีกครับเออลูกนี่
เพราะว่าเหยียดหยามเขาเกินไปไหม
โอ้ใกล้เจอทรงไม่ผู้ซ้ายแต่ควาย ลงสิโอ้ของลงหินนะ โอ้ยเหี้ยได้แล้ว
เนี่ย
อ่า
อะไร
อ่า หมูยาก
โอ้เล่นเหลี่ยมขนาดโคโน่ยังเปิดเนาะ
เอ้ยเอ้ย เอ้ยยังไง หายไปครึ่งหลอด
ไม่ต้องปั๊มไม่ต้องปั๊มไม่ต้องปั๊ม เฮ้ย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 หมวกหายหมวกหายปั๊มยาน่ะปั๊มยาไม่ได้
โอ้โห เรียบร้อย
<laughs> หมวกหายปั๊มยาหนุ่มปั๊มยาเปล่า แตกไหมพี่เอาแตกวะ ครึ่งครึ่งหลอดอ่ะเอ๊ะ มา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 
ยังไงยืนรอยืนรอน่ะ เอาเหี้ยวโดนกูอีก
ตัวแตก
เอาเอาเรียบร้อย
จากมันยังมันยังมันอ่อนให้เขาหน่อยพี่ เอาเลยพี่ เอาเอาเอา เดี๋ยวเจ็ดวิดพื้นนี่ตุ๊บ
เย็ด โอ้ยเปิดโคโน่เท่จัดเลยหนึ่งหนึ่งยังเปิดโคโน่เลยเนี่ย
อ่าเดี๋ยวผมดูผมดูเดี๋ยวผมดู อ่อนให้มันเดี๋ยวพี่ยังไงก็เดี๋ยวเขาจะว่าอันนี้ตึงเกินอ่ะออกวงเถอะออกวงไม่ต้องให้คิวออกวงไม่ต้องให้คิวพี่เฮ้พี่
เออจบละ ว้าเอาเหี้ยไม่เท่าหนูยา
ไม่เป็นไรหรอกผมอ่อนให้เฉยๆคนไม่ตึงหรอก เอ็มห้าร้อยหมวกหายเนาะ
หยามเขาเกินหยามเขาเกินอย่างเงี้ย
เอ็มห้าร้อยมันเดิมแล้วพี่ตึงอยู่แล้ว
หยามเขาเกิน
สุดจัดวะพี่สุดจัด บอกแล้วไฮไลท์เนี่ยไว้ใจผมได้
อืม
อืมเสียงคีย์บอร์ดมันรั่วแห้งเนาะ
ไว้เล่นในมือถือ
อ่ะฮะอ่ะฮะ เอ๊ะ ตอนนี้ดันไหนครับโอ้ผมรอกลางเลยผมรอกลางเลย ฮะ แน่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 
โอ้โหหมาเห่าเลยดีทีเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีการเลย มันจะโนใช่ไหมจะโนไอ้วอนใช่ไหม
รออยู่นะ
โอ้อะไรวะ
แป๊บนึง
กลัวเปล่ากลัวเปล่าลูกซองอ่ะกลัวเปล่า
ตัวนี้มันออกจริงหรือมันเล่นกวนตีนเนี่ย
น่าจะเหลี่ยมมั้ง
ไม่ออกจริงปะเนี่ย
อุ้ยเอาอะ
ออกจริงเนี่ย
หมวกพังเลย เอาเลยพี่เอาก็ใช่ไหม
ออกมา
เข้ามาเลย นั่นคือบอกวนตีนครับวะ ออนเดอร์พี่ออนเดอร์ ไปแสกนะต่อ เอามาต่อกัน
ยิ้มเร็ว
โอ้
ไม่อยู่บ่
นี่ไปแสกวะ เฮ้ย มันเป็นหาหาแต่ของเสียจีอ่ะ
แนวเจียว
อยากเลื่อนพี่ไฟไหมครับอยากเลื่อนผักกี้ไหม
เอ้ย
ฮะ เอา
อ่า <laughs> จบแล้ว เศร้าอ่ะเศร้าอ่ะ
เขาจะรู้ป่ะว่าเราทำเล่นเนี่ย
มันออกตัวหนึ่งแล้วตัวหนึ่งออกแล้วเนี่ยเหลือตัวเดียว
เอาเลยเอาเลยจบเกมเลยแล้วกัน ไม่ต้องเอาไว้นาน สองหนึ่งเอาผมไม่ลงเชื่อป่ะ
เย่
พี่เชื่อป่ะแต่นี่ผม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 ไปคนเดียวก็ได้
เอาเลยเอาเลย ไม่เอาล้มนะไม่เอาล้มนะวิ่งไปล้มเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้องล้มระดับผมอะปรมาจารย์อยู่แล้ว
เย่
ลูก ลูกศิษย์อายุโอเคครับ
เออนั่นไงนั่นไงอายุเคอายุเคไหมล่ะ
เฮ้ย อยู่ไหนวะเอ้า เอ้าเฮ้ย เฮ้ย เอ ไอ อยู่ไหนวะเนี่ยโหล เฮ้ย เอ ไอ ยิงทะลุไอวอลเหรอวะ
บอทมันเซียนบอทมันเซียน
นี่อีกตัวหนึ่งพี่พี่พี่ไม่ต้องไม่ต้องผมเองผมเอง
อะไรอะไรครับเนี่ย อ๋อเลย
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
อ่าเลยเลย
ไอ้นี่ไอ้นี่มันร่อนพี่รอดูสเต็ปมาไว้วอ
ไหนวอเขียวอะ
ตอนนี้
ไหนวอเขียว
ปั๊มยาอยู่ปะ
นี่ปั๊มยาอยู่
พี่ สุภาเราดู ช็อตนี้แล้วกูบผ่านเลย เฮ้ย
เรียบร้อย เรียบร้อย
บ่พลาดอีหลี
มันติดโคโน จังแม่มันดอก เขาแนบอยู่ข้างแล้ว
อีกแล้วครับ แล้วนี่กูบ่เคยแตกมึงคอยดู แหลกเลยครับ
เฮ้ยอันนี้บ่ผ่านอันนี้บ่ผ่าน
เดี๋ยวตึ้งก็แหลกออก
จบเลยพี่จบเลยพี่
จบได้วะเนี่ย
อยู่เกมรู้แบบ
ผมไม่ใจพี่พี่ตึงสุด เล่นแต่ดักอยู่หลังไอวอลเนาะ
ที่ขาสื่อสองไว้
เออซับข้ามมือเข้ามาหน่อย ดูเล่นในคอมแม่งตังกว่าพี่เอ้ยกูกูมักกูมักดูมุมมองคนเล่นคือคนคนเล่นในคอมดูเปิดโคโน่ยังไงน่าเกลียดเกินไปไหมพี่
เออเล่นหนึ่งหนึ่งอะ
น่าจะแบน
เล่นขนาดเล่นหนึ่งหนึ่งอะเนี่ย เออหัวเตียกหัวเตียก
จัดจัด
เฮ้ยขอบคุณสิบดาวครับขอบคุณครับขอบคุณสุพรรษาครับครับผม
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรเฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ย
ออกกองเฉยเย็ดแมม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยจริงปะเนี่ยพี่พี่ stream ช่อง
อะไร
พี่ stream ทาง
พี่ไม่ได้